สวัสดีครับ ผมมารีวิวเคสตัวใหม่ของ Samsung Galaxy S โฟร์ นะฮะ เอ่อ ของ Element Case รุ่น Eclipse S โฟร์ ตัวกล่องก็เนี่ยฮะ มีเท่านี้ ก็ด้านหลังนี่ก็จะบอกว่ามีความสามารถอะไรบ้าง นะ เคสตัวนี้ สีอะไร อ่ะ ซึ่งตัว ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็น black black คือดำ ดำสนิททั้งหน้าทั้งหลัง ก็ จะมีด้วยกันสองชิ้น ชิ้นแรกคือด้านหน้า ด้านหน้านี่เนี่ยครับ จะเป็น เอ่อ อลูมิเนียม อย่างดีนะ อย่าง ไม่บาง แล้วก็ไม่หนาจนเกินไป กำลังดี แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ที พี ยู เป็นขึ้นรูปแบบแข็งนะฮะ แล้วก็จะมี Kevlar บางส่วน อันนี้เป็นโครเมียม แล้วก็เนี่ย kickstand นะฮะ ก็ แน่นหนาดี ส่วนลำโพง รูลำโพง ตรงนี้จะเป็น มันจะปิดไว้แล้วก็ channel ไปไว้ตรงด้านหน้า เนี่ยฮะ เสียงก็จะมาออก มาออกตรงรูนี้แทน นี่คือประเด็นที่ผมซื้อเลย <laughs> ประเด็นหลักเลย เดี๋ยวทดสอบ <coughs> ทดสอบเสียงกันหน่อย อืม เนี่ยวางราบกับพื้นนะ เนี่ยฮะ คือเสียงก็จะชัด ก็ไม่ต้องคอยระวัง เวลานอนเวลาอะไรก็ไม่ต้องกลัวเรื่อง ต้องเอาหน้าลงเสียงจะได้ออกทางตูดดังๆ กลัวไม่ตื่นนาฬิกาปลุกไม่ดังอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แก้ปัญหาไปได้วางไงก็วางไป วางคว่ำหน้าเสียงก็ยังพอได้อยู่นะ เมื่อกี้ก็ ทดสอบดูแล้ว เอ่อ ส่วนเรื่อง ปุ่ม ด้านข้างก็ กด กดง่ายอยู่ฮะ กดง่าย นะ แล้วก็ รูต่างๆเนี่ย อย่างรูด้านล่างเนี่ยเขาจะทำแตกต่างจากยี่ห้ออื่นก็คือ กว้างเบ้อเร่อเลย ผมว่าสำหรับ ที่ชาร์จที่ไม่ใช่ของ Samsung เองนะ บางหัวเนี่ยใหญ่จริง ใหญ่จริงอะไรจริง ก็คงกะว่าสามารถใช้ที่ชาร์จยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ของ Samsung เสียบได้ ด้านบนก็มาตรฐานทั่วไปครับ รูต่างๆ ส่วนเรื่องราคา ราคาก็ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะฮะ หรือประมาณ แปดสิบ เหรียญ บวกกับค่าส่งมาประเทศไทย ส่งถึงบ้านนะฮะ ทั่วประเทศก็ สามสิบ เหรียญ ภาษีประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า บาท รวมๆแล้วประมาณเกือบ สี่พัน นะ แต่ถ้าเกิด ไม่ใช่คนที่จะเปลี่ยนเคสกันบ่อยๆ ผมว่าก็ พอใช้ได้นะ ไม่ ไม่ เอ่อ เพราะผมกะว่าผมจะใช้นานๆอยู่แล้วล่ะ ก็เลยกะซื้อให้ดีๆไปเลย โดยรวมแล้วผมพอใจฮะ รู้สึกดีมากเวลาถือเนี่ย รู้สึกเหมือน มันเข้มแข็งอะนะ เอ่อ มีอะไรอีก โดยรวมแล้วความหนาก็ มันถ้าถ้า ถ้าเราชินกับ เอส สี่ แล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ามันหนาขึ้นมากฮะ เพราะ เอส สี่ มันบาง แต่ผมเนี่ย <laughs> ชินกับ เอส หนึ่ง ใช่ไหม เอาขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันก็พอๆกับ เอส หนึ่ง นะ ก็เลย ผมก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไร กลายเป็นถนัดซะด้วยซ้ำบางที เอ่อ ครับ แล้วก็เออในกล่องก็จะมีเนี่ย ตรงรูนี้เขาจะมีสายสายสายร้อยมา อันนี้เป็นคู่มือวิธีการถอดใส่นะ เวลาเวลาถอดใส่ก็ช่วยดูนิดนึง เพราะว่า คนรีวิวในเน็ตบางคนยัง ยังใส่ผิดเลย อันนี้ สายนี้นะ แต่แต่แต่ผมก็ไม่ใส่หรอก <laughs> แต่ก็แถมมาให้ไว้คล้องข้อมืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ก็นะครับ หวังว่าจะ พอจะเป็นแนวทางให้ได้ เออ สี ที่บอกว่าผมเอาสีดำๆมาจริงๆมันมีสีอีกหลายสีนะฮะ จะมี Grey Black Grey Silver Black Silver อะไรพวกนี้ ซึ่ง สีเงินด้านหน้ามันก็สวยจะได้เหมือนกันนะ แต่แต่ผมเป็นคนชอบสีดำ ก็เลย จัดดำเต็มที่มาเลยดีกว่า ดำทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเนาะ แต่ไม่เป็นไรหวังว่าหวังว่าพี่ๆคงจะพอพอจะเห็น ครับผม โอเค ก็คงไม่มีอะไรละ <laughs> เพราะมันก็ นะ คงมีเท่านี้แหละฮะ ขอบคุณที่รับชมครับพี่